อิสระสาธุปิดงาน
315
ปิดงานอบต.กุดชุมนะครับ
คุณทำได้ไหมอิสระสาธุ
อิสระสาธุจ้านะครับ ปิดท้ายงานมื้อนี้นะครับ
ขึ้นสูงลงช้าลงไปไกลหลาย เพราะฉะนั้นอิสระสาธุจงโชคดี3 2 1ไป
ไป ครับปิดท้ายแล้วนะครับบั้งสุดท้าย อิสระสาธุ
เอาล่างไปล่างไป ล่างไว้แล้วไว้น้อ พูดเบาเลย พูดตายยังไม่ การว่างหางไฟเลยแล้วนะครับไฟจะควันจะเริ่มจางๆ ครับเป็นกันครับ
ดูกันนะครับ
พอได้ลุ้นได้เฮ
พอได้ลุ้นได้เฮ
ใส่หัวเป็นตัวเดิน
ใช้หัวเป็นตัวนำ
ครับการเคลื่อนตัวเป็นลักษณะที่ว่องกว้างนะครับ ไม่ว่าการเคลื่อนตัวอยู่ในระดับช้านะครับเดินไปเรื่อย
ๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อิสระสาธุ
หัวเป็นตัวเดินมันดีขยับกว้างจักหน่อยนะครับแต่ว่าการเคลื่อนตัวถือว่าช้าครับ100ผ่าน
100ผ่านไป
ครับจ้องไปดีๆมันจะมีจังหวะเหลื่อมอยู่ครับต้นๆมันจะมีเหลื่อมนะครับ เพราะว่ามันเคลื่อนตัวช้าการฉีดการพ่นเป็น วงสีกว้างๆนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อย
ๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับ
ครับเป็นรุ่นนี้ทั้งสองฝั่งครับเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะครับอย่าหนีจากกัน130ผ่าน
มือหน้าโส มือมีหน้าโสพร้อมบ่ แม่นบ่
ครับเดี๋ยวมีจุดกระทบพี่น้องได้เห็นนะครับ
มือหน้าโสก็มีบ่กุชุ่ม เดี๋ยว
ตำแหน่งหางเป็นป่าน้ำเงินพื้นเดียว
มือกุชุ่มก็มีหน้าโสหรือเปล่า หรือเมื่อไร
ไฟดำจะ บอกพี่บอกน้องน้ำผู้อยู่ทางในนั่นว่ามันอยู่ตำแหน่งใดนะ เพราะว่ามันมองต่างมุม มุมมองบ่คือกัน คอยโยกคอยลดระดับเบา
ตอนนี้บางกอไผ่นะครับบางกอไผ่
ๆตามลงมา
ตามลงมา
เติม
ตึง
365
365 55
ถ้ากันยางมาสี่หางบังไฟก็ไปยืนอยู่หวยมดแดงบัด
365 นะครับ
ดังอยู่ตัว
อิสระ